ตอนนี้จอมกำลังจะกลับบ้านนะคะ อยู่บนเอ่อรถเอ่อเขาเรียกอะไรคะ ทางเดินสกายวอล์กที่เป็นของรถไฟฟ้านะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวหันไปทางนู้นเป็นสภาพการจราจรช่วงเย็นแต่ฟ้าครึ้มมากนะคะ ทุกคนยังไงก็ต้องรีบนิดนึงเนาะอันนี้คือถนนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็ทางสูงๆตรงนู้นนะคะ ตรงที่จอมชี้ไปเนี่ยจะเป็นเรียกเลยคะเอ่อทางของรถ Airport Rail Link นะคะ ที่ไปถึงสถานีสุวรรณภูมิ รถเยอะมากค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่มีวันไหนหรอกที่รถไม่ติด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำใจผู้คนก็นะคะ เด็กนักศึกษาเด็กนักเรียนต่างๆ เลิกเรียนเลิก เอ่อคนทำงานเลิกการทำงานนะคะ ดูเราจะดูจากสภาพของสกายวอล์กเห็นไหมคะ คนเดินเยอะมากนะคะ คนเดินมาเยอะมากแล้วจอมก็จะเดินจะเดิน เอ่อข้ามไปวันนี้ไม่มีรถเช่นเคยนะคะ เป็นความเคยชินละ ไม่มีรถก็ต้องต้องดำเนินการไปก็ต้องมาทำงานอย่างเช่นเคย จอมจะนั่งรถฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปต่อที่ตลาดบางกะปิอ่าโอเคดูนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานลอยมาแล้วแต่ว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้นนิดนึงขึ้นสะพานลอยแล้วรู้สึกมีแรงนะคะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ทางนู้นก็คือถนนทั้งหมดนั่นแหละเป็นทางที่รถไฟฟ้า หรือว่ารถเมล์เนี่ย กำลังเดินทางซ้ายมือที่สุดของเรานะคะ จะเป็นเรื่องของ รถไฟฟ้าโมโนเรลนะคะ แต่รถไฟฟ้าตอนนี้เพิ่งเพิ่งไปก็ยังไม่ได้มา แต่ที่เห็นคาดคาดอยู่ข้างบนตรงเนี้ยตรงที่จอมชี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นรถ Airport Rail Link ไปถึงสถานีสุวรรณภูมินะคะ ข้างๆก็จะเป็นคอนโดนะคะ ช่วงเย็นก็จะมีการค้าขายอะไรเยอะแยะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานของหลายๆคน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เดินอยู่ตรงตรงทางเชื่อมตรงนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะคะ รถไฟมาก็จะเยอะ ส่วนของจอมเนี่ยจอมจะนั่งรถไปต่อที่บางกะปินะคะ เพื่อที่จะไปที่มีนบุรี ก็จะต้องรอการเดินทางค่อนข้างหลายช่วงหลายช่วง รถนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยังไงก็ต้องไปเนาะ โอ้นะคะรถวิ่งเร็วมาก อันนี้ยังติดไม่มากนะคะ ถ้าติดมากเนี่ยรถจะต่อแถวกันเลยแบบโดยแบบ โดยแบบเป็นการต่อแถวยืนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือจริงๆตอนเนี้ย ทุกคนก็ควรควรต้องรีบไปเพราะเห็นฟ้าไหมคะ ฟ้ามีความที่จะว่าใสก็ไม่ได้ใสทั้งหมดมีความครึ้มนะคะ ความครึ้มของฟ้าท้องฟ้าเนี่ยอาจจะมาจากลักษณะของการรวมมวลกลุ่มของก้อนเมฆแล้วอาจจะเกิดเป็นฝนนะคะ พอการเกิดฝนตกเนี่ยมันก็จะทำให้การจราจรเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ traffic jam นะคะ ก็คือการจราจรติดขัดนิดนึง แต่ตอนนี้เราก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจอมจะนั่งฝั่งซ้ายนะคะจอมนั่งฝั่งซ้ายเนี่ยจอมจะนั่งไปบางกะปิ บางกะปิแล้วต่อไปมีนบุรี อ้าวหน้า Airport Rail Link มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเขามาจากสุวรรณภูมินะทุกทุกป้ายเขาก็จะจอดลงตามป้ายของเขานะคะ อันนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้าสายสายนมเย็นหรือสายอะไรนะคะ เป็นรถไฟฟ้าที่มาจากสสถานีนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีการเดินทางหลาย ๆ ช่วงหลาย ๆ ต่อนะคะ ที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะหมุนกล้องไปให้ดูช้า ๆ นะคะยังไง Airport Rail Link มาแล้วนะคะน้องเก๊กฮวย น้องเก๊กฮวยรถรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ เนี่ยเขาก็จะไปตามนี้ รถไฟฟ้าแบบไม่มีคนขับนะคะ รถไฟฟ้ารางเดี่ยวอ่าเดี๋ยวก็จะค่อนข้างไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆนะคะสายสีเหลืองไปเรื่อยๆเลย อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าไว้ค่อยมาเจอกันนะคะ นู่นไปถึงนู้นแล้วเห็นไหมคะนู่นเล็กๆจิ๋วๆนะคะ เอาไว้พบกันในในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ชมประมาณเท่านี้ก่อน เพราะว่าเนาะจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่คลิปถนนนะคะ เป็นเป็นคลิปที่บอกเรื่องการจราจร การดำเนินชีวิตไปของผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ